สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 40,000 sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ช่วงแรกไปคุยถึงเรื่องของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันก่อนนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติไทยของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรในศึกฟุตบอลเจลีกอย่างที่ทราบว่าพี่เจเนี่ยเจอการบาดเจ็บเล่นงานที่หัวเข่านะครับในเกมที่ซัปโปโรเนี่ยบุกไปเสมอโชนันด้วยสกอร์ 0-0 ทำให้พี่เจชนาธิปต้องพักอย่างน้อย 2 สัปดาห์ และกลับมาเรียกความฟิตอีก 2 สัปดาห์ถึงจะกลับมาลงสนามได้นะครับทำให้แฟนบอลชาวไทยเป็นห่วงว่าพี่เจชนาธิปจะหายทันในการไปคัดบอลโลกที่ UAE กับทีมชาติไทยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับพี่เจชนาธิปยืนยันไม่เคยมีความคิดที่จะถอนตัวจากทีมชาติไทยและเขาพร้อมช่วยทีมชาติไทยตลอดนะครับถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ก็ตามนะล่าสุดเนี่ยมีข่าวดีสุดๆสำหรับทีมซัปโปโรแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับเมื่อพี่เจชนาธิปเนี่ยกลับมาวิ่งวอร์มร่างกายได้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังเดินได้ไม่ค่อยเต็มที่แต่ตอนนี้เดินได้เต็มที่และหายแล้วนะครับแล้วก็สามารถกลับมาวิ่งซ้อมแบบเบาๆได้แล้วโดยผู้สื่อข่าวที่เกาะติดสโมสรซัปโปโรเนี่ยเขาได้ออกมารายงานว่าชนาธิปสามารถลงสนามฝึกซ้อมด้วยการสวมผ้าใบวิ่งเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างช้าๆโดยรอให้สภาพร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งก็น่าจะกลับมาลงช่วยทีมได้เร็วๆนี้นะครับอันนี้เป็นสื่อของซัปโปโรออกมารายงานซึ่งถ้าดูแบบนี้เชื่อว่าพี่เจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับเรียกความฟิตกลับมาก่อนที่จะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมเชื่อว่ายังทันนะครับที่พี่เจจะมาช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขันคัดบอลโลกที่ UAE นะแต่อาจจะฟิตไม่ถึง 100% หรือถ้าเกิดข่าวดีแบบสุดๆฟิตเต็ม 100% เนี่ยคือก่อนจะเข้าสู่คัดบอลโลกในเกม J League นะครับจะมีเกมที่ซัปโปโรเจอกับคาชิวะเรโซในวันที่ 29 พฤษภาคมถ้าเกมนั้นพี่เจชนาธิปกลับมามีชื่อแล้วได้รับโอกาสลงเล่นกับซัปโปโรแสดงว่าสภาพร่างกายของพี่เจก็พร้อมที่จะลงช่วยทีมชาติไทยแน่นอนนะครับอันนี้ก็รอลุ้นกันนะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าพี่เจก็มีสิทธิ์ที่จะพร้อมลุยคัดบอลโลกกับทีมชาติไทยหากร่างกายสมบูรณ์แต่ถ้าเกิดเกมที่ซัปโปโรเจอคาชิวะเรโซถ้าเกิดพี่เจชนาธิปยังไม่มีชื่อแฟนบอลชาวไทยก็ต้องลุ้นนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับในใจของแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับอยากเห็นพี่เจชนาธิปไปลุยคัดบอลโลกกับทีมชาติไทยแน่นอนจริงอยู่ถ้าเกิดพี่เจหายไม่ทันทีมชาติไทยก็พอจะมีตัวแทนที่เล่นตำแหน่งของพี่เจชนาธิปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสุประโชคแล้วก็ใครๆอีกหลายคนนะแต่ผมยังเชื่อตลอดว่าทีมชาติไทยตอนนี้ประสบการณ์ของพี่เจชนาธิปช่วยได้แน่นอนในคัดบอลโลกโซนเอเชียนะครับ มีชนาธิปสรงกระสินธ์อยู่ในทีมดีกว่าไม่มีครับผมว่าพี่เจเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนเกมได้อีกอย่างประสบการณ์ของพี่เจตอนนี้คือระดับสุดยอดของเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าพี่เจเนี่ยจะหายทันไปคัดบอลโลกกับทีมชาติไทยแฟนบอลชาวไทยก็ส่งกำลังใจให้กับพี่เจเยอะๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวดีที่พี่เขาเนี่ยสามารถวิ่งวอร์มร่างกายได้แล้วก็เหลือเรียกสภาพความฟิตจากนั้นก็ซ้อมกับทีมซัปโปโรแบบเต็มรูปแบบก็รอติดตามเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเรื่องของพี่เจชนาธิปก็หวังว่าเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ในเร็วๆนี้นะครับขยับมาอีกหนึ่งเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยตอนนี้อย่างที่ทราบนะครับมีข่าวดีแล้วคือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทีมชาติไทยตรวจเชื้อโควิดกันอีกครั้ง สรุปตอนนี้ไม่มีใครติดเชื้อเพิ่มนะครับในชุดแรกขณะที่ชุดที่2ก็ไม่มีใครพบเชื้อก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยโดยเฉพาะชุดที่2เนี่ยจะได้เตรียมทีมฝึกซ้อมแล้วนะครับก็นิชิโนะ ก็ตอนนี้ก็วางแผนอย่างเข้มข้นนะครับในการไปลุยคัดบอลโลกที่ UAE อีกครั้งล่าสุดเนี่ยผมมีเรื่องราวของล่ามอากิระนิชิโนะมาฝากกันเพราะถ้าใครสังเกตว่าการเก็บตัวทีมชาติไทยในครั้งนี้เนี่ยล่ามของอากิระนิชิโนะเปลี่ยนใหม่นะครับจากคุณกรล่ามคนเก่าไม่อยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยการไปเป็นล่ามให้กับเจ้าย้าสิทธิโชคภาโสในการไปค้าแข้งฟุตบอล J2 กับทีม FC ริวกิวนะครับคนที่เข้ามาทำหน้าที่ล่ามแทนคุณกรให้กับนิชิโนะคนใหม่น่าสนใจอย่างมากนะครับวันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักเขาชื่อยูกิทานากะนะครับเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแถมยังหล่อมากๆเป็นขวัญใจแฟนบอลสาวๆแน่นอนนะครับคือยูกิทานากะเนี่ยพ่อของเขาเป็นคนญี่ปุ่นส่วนแม่เป็นคนไทยนะครับและเขาเกิดและโตที่กรุงเทพแต่เขาว่าเขาก็เรียนที่โรงเรียนญี่ปุ่นในไทยนะครับซึ่งมีแต่เด็กญี่ปุ่นล้วนๆก็ตั้งแต่อายุประมาณ 5-13 ขวบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของภาษาญี่ปุ่นเรียกได้ว่ารู้ลึกสุดๆนะครับจากนั้นเขาก็ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียจนถึงอายุ 18 แล้วก็มีโอกาสไปเรียนที่ญี่ปุ่นอีก 2 ปีเกี่ยวกับด้านดนตรีแล้วกลับมาเรียนต่อที่ไทยจนจบนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็มาทำธุรกิจที่บ้านแล้วก็พูดได้3ภาษาด้วยกันคือภาษาไทยญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษนอกจากนี้นะครับคุณยูกิเนี่ยเขายังเปิดเผยที่มาที่ไปว่าเข้ามาเป็นล่ามให้กับอากิระนิชิโนะได้ยังไงผ่านทางแฟนเพจของช้างศึกนะครับเป็นสกู๊ปยาวๆเลยไปลองอ่านกันได้แต่ผมเอาเนื้อหาที่น่าสนใจมา พูดให้คุณผู้ชมได้ฟังโดยคุณยูกิเขาบอกผ่านทางแฟนเพจช้างศึกเขาบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยเขาทำธุรกิจที่บ้านบ้านของเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับอสังหาช่วยหาห้องพักให้กับคนญี่ปุ่นเช่าและเขาเนี่ยก็มีโอกาสหาห้องเช่าให้กับอากิระนิชิโนะในช่วง2ปีที่อยู่เมืองไทยและเขาก็เลยมีความสนิทกับนิชิโนะเป็นพิเศษ แล้วก็ประจวบกับล่ามคนเก่าอย่างคุณกรเนี่ยไม่อยู่แล้ว นิชิโนะก็เลยปรึกษาคุณยูกิเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้หาล่ามค่อนข้างยากเพราะว่านิชิโนะอยากได้คนที่รู้จักและสนิทใจด้วยนิชิโนะนะครับด้วยความที่รู้จักกับคุณยูกิทานากะอยู่แล้วเขาก็เลยชวนให้มาเป็นล่ามมาคอยแปลภาษาให้กับเขาหน่อยตอนแรกคุณยูกิเขาบอกว่าเขาขอพิจารณาก่อนเพราะต้องทำธุรกิจที่บ้านแต่ลึกๆส่วนตัวก็อยากเข้ามาทำจากนั้นเขาก็ตอบตกลงกับนิชิโนะและเขาก็ไปจ้างคนอื่นมาช่วยทำงานแทนเขาที่บ้านนะครับโอ้โหสุดยอดนะ แล้วก็อย่างที่ทราบว่าการเป็นล่ามนะครับไม่ใช่แค่เรื่องภาษาอย่างเดียวแต่ต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของฟุตบอลด้วยเพราะต้องถ่ายทอดคำพูดของโค้ชสู่นักเตะให้นักเตะเข้าใจที่สุดประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับและแฟนบอลก็เป็นห่วงเพราะคุณยูกิเนี่ยไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานสายฟุตบอลจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้คุณยูกิเขาก็ได้เปิดเผยผ่านทางแฟนเพจช้างศึกเช่นเดียวกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เคยทำหน้าที่ล่ามมาก่อน ให้กับศิลปินญี่ปุ่นแต่สำหรับฟุตบอลเนี่ยเขาเคยเล่นแต่ไม่เคยทำกับมืออาชีพและก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าที่เขาขอเวลาพิจารณาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะติดเรื่องนี้ด้วยนะ คุณยูกิเขายอมแล้วว่าเขาไม่รู้ศัพท์ฟุตบอลไม่รู้จักนักฟุตบอล เขาอาจจะรู้ภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่รู้ไทยหรือเขาอาจจะรู้ภาษาไทยแต่ไม่รู้ญี่ปุ่นพอแปลตามตัวบางทีมันก็ไม่ได้ไหนจะเป็นเรื่องอารมณ์การสื่อสารที่เข้ามาอีกแต่นิชิโนะก็ให้กำลังใจและบอกว่ามีแต่ยูกินี่แหละที่ต้องเข้ามาช่วยเขาก็เลยตั้งมั่นกับตัวเองว่านิชิโนะแสดงความมั่นใจแบบนี้ก็เลยบอกว่าลุยก็ลุยนะครับอันนี้เป็นคุณยูกิเขาบอกนอกจากนี้ครับคุณยูกิเขายังบอกอีกว่าเขาเนี่ยทำการบ้านของตัวเองอย่างหนักเขา list ชื่อนักฟุตบอลพยายามท่องจำทั้งชื่อเล่นชื่อจริงอย่างเช่นบอยฉัตรชัยหรือตังสารัตพอเข้ามาที่นี่ก็ต้องจำชื่อจำหน้าไปด้วยก็ค่อยเป็นค่อยๆไปบางทีศัพท์เฉพาะของฟุตบอลก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ศัพท์พวกนี้ในชีวิตประจำวันเลย ขณะที่เรื่องของความกดดันเนี่ยคุณยูกิบอกว่ากดดันอยู่แล้วอย่างที่รู้มันเป็นทีมชาติไม่ใช่ฟุตบอลทีมเด็กๆที่เตะเล่นกันถ้าแบบนั้นคงไม่ยากแต่นิชิโนะก็ให้กำลังใจเขาตลอดบอกว่าไม่ต้องซีเรียสหรือคิดมากค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็จำได้เองยูกิทำได้อยู่แล้วและระหว่างที่แปลสื่อสารกับทุกฟุตบอลเนี่ยก็ได้โค้ชจุนแล้วก็โค้ชหลักคอยช่วยอย่างคำไหนที่เขาอาจจะแปลแปลกๆโค้ชจุนกับโค้ชหละเนี่ยก็ช่วยแปลเป็นศัพท์เฉพาะใช้บอกกับนักฟุตบอลนะตอนนี้เขาบอกว่าก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นมีแค่บางอย่างในแต่ละวันที่ต้องจำให้ได้เพราะแผนแต่ละวันไม่เหมือนกันเช่นเล่นอันนี้เรียกว่าแบบนี้นะหรือคนไทยเรียกแบบนี้แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากๆแล้วคุณยูกิก็บอกว่าเนี่ยการเป็นล่ามให้กับทีมชาติไทยคืองานที่ท้าทายที่สุดในชีวิตจริงๆ และเขาบอกว่าการเป็นล่ามเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องคอยแปลภาษา แต่ต้องจับอารมณ์ของโค้ชก็สำคัญ อย่างคนไทยก็เข้าใจว่าไม่ค่อยชอบเวลาโดนต่อว่าหรือโมโหเท่าไหร่ พอโค้ชพูดแรงก็อาจจะต้องแปลให้เบาลง เพราะเดี๋ยวถ้าแปลออกไปตรงๆ บางคนอาจจะไม่พอใจและส่งผลต่อทีมได้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของคุณยูกินะ สุดท้ายคุณยูกิเนี่ยเขายืนยันเลยนะครับว่าพร้อมทำเต็มที่เขาบอกว่ามีไม่กี่คนที่มีโอกาสเข้ามาตรงนี้ส่วนตัวเนี่ยภูมิใจมากๆ แต่ก็ต้องทำการบ้านเรื่อยๆทำให้ดีที่สุด เพราะมันเหมือนแบกความหวังความฝันของคนไทยไว้ข้างหลัง ก็ต้องตั้งใจ อาจจะมีเครียดบ้างบางเวลา แต่โดยรวมสนุกและรู้สึกชอบตรงนี้ และเขานะครับก็ยืนยันว่าจะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดและเต็มที่เขาอยากเห็นฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกเหมือนกับทุกคน หรืออย่างน้อยเราไปที่ UAE เพื่อแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยก็เก่งเหมือนกัน อันนี้เป็นคำพูดของคุณยูกิทานากะล่ามของอากิระนิชิโนะคนใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะ ซึ่งผมยอมรับเลยว่าล่ามเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะมันคือการสื่อสารโดยตรงนะครับ แต่คุณยูกิทานากะพูดออกมาแบบนี้ยืนยันว่าพร้อมจะเรียนรู้พร้อมทำเต็มที่เพื่อทีมชาติไทย แฟนบอลก็สบายใจได้ รวมไปถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับ ก็ส่งกำลังใจช่วยกันให้คุณยูกิทานากะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ล่ามของอากิระนิชิโนะให้แบบ perfect สื่อสารให้กับนักฟุตบอลเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับเขาเยอะๆ และอีกอย่างเนี่ยโหเขาหล่อมากเลยนะคุณยูกิทานากะนะครับ ส่วนเรื่องของคุณยูกิเนี่ยมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับ นี่ผมหยิบยกมาแค่นิดเดียวนะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะอ่านเรื่องราวของเขาเนี่ยไปติดตามได้ในเพจช้างศึกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่มาฝากกัน ส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยของเราเยอะๆนะครับ การไปคัดบอลโลกในครั้งนี้แน่นอนมันไม่ง่าย แต่มันยังมีโอกาสอีกเยอะมากๆ ที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีม เพราะฉะนั้นกำลังใจจากแฟนบอลคือสิ่งสำคัญนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ครบถ้วนสำหรับเนื้อหาสาระต่างๆที่ผมนำมาฝากแฟน channel ต้องซุยนะครับ ก็หวังว่าจะชอบและอย่าลืมครับช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันด้วย มุ่งสู่ 40,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ